Back door cracked, we don't need a key. We get in for free, no V I P sleaze. Drink that Kool-Aid, follow.
สวัสดีครับ กลับมาสู่ช่วงของ Love Ocean อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เข้าสู่ตอนที่ ห้า นะครับ เป็น น่านน้ำแห่งความรักสายที่ สาม ที่เราจะมาคุยกันนะครับ ผมทบทวนนิดหนึ่งครับ หน้ารับหน้าน้ำสายที่หนึ่งนะครับ เป็นการใช้ความรักลงทุนนะครับ ก็คือเราลงทุนทำธุรกิจด้วยความรักนะครับ ให้ความรักเป็นเป้าหมายในการทำธุรกิจ และเราจะแปลงเป้าหมายนั้นมาเป็นทุนในการดำเนินธุรกิจนะครับ ก็คือเราจะไม่ลงทุนด้วยเงินเป็นจุดเริ่มต้น แต่เราต้องลงทุนด้วยความรักเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ส่วนหน้าน้ำสายที่สองที่เราได้คุยกันไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เป็นการใช้ความความรักสร้างแบรนด์นะครับ หน้าน้ำแห่งความรักสายที่สองคือหน้าน้ำแห่งความรักที่ใช้ความรักสร้างแบรนด์นะครับ ก็คือทำให้แบรนด์นั้นมีอายุยืนยาว เจ้าของแบรนด์ต้องทำหน้าที่เป็นเจ้าของแบรนด์ที่ดี นะครับ ก็คือดูแลในเรื่องของการตลาดนะครับ ดูแลในเรื่องของอ่าการที่จะโฆษณาสินค้าให้ผู้ขายสินค้าในแบรนด์ของตนนั้น สามารถขายสินค้าได้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหน้าน้ำสายที่สามนะครับ คือคือการใช้ความรักเป็นการตลาดนะครับ ความรักนะครับเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการนะครับ ตั้งแต่เกิดมานะครับ พ่อแม่ เวลามีลูกออกมา ก็ต้องดูแลลูกเป็นอย่างดี เลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดีนะครับ ให้การดูแลทุกๆอย่าง การใช้ความรักเป็นการตลาดตรงนี้ไม่ไม่ใช่ว่าเราดูแลลูกเราต้องตามใจลูกนะครับ การดูแลลูกเปรียบเสมือนพ่อค้าแม่ค้าดูแลลูกค้า พ่อแม่ดูแลลูก เวลาพ่อแม่ดูแลลูกเนี่ย พ่อแม่จะต้องให้สิ่งที่ดีกับลูกเสมอ หมายความว่าพ่อแม่เนี่ย เวลาดูแลลูก เวลาลูกอยากจะกินขนม บางครั้งเราอาจจะไม่ให้รับประทาน เพราะว่า เวลารับประทานไปแล้วอาจจะเกิดฟันผุบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่า พอมา เราเปรียบเทียบกับในการทำธุรกิจที่ว่า พ่อค้าแม่ค้าและลูกค้านะครับ พ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าเนี่ยถ้าลูกค้าเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไป แล้วพ่อค้ากับแม่ค้าดูแลลูกค้าอย่างเต็มที่ ก็คือตามใจลูกอย่างเต็มที่นะครับไม่ไม่ได้เอาใจใส่ในแง่ของความดีเท่าที่ควรแต่เอาใจใส่ในเรื่องของการตามใจแต่อย่างเดียวสุดท้ายก็เหมือนกับลูกครับถ้าเราตามใจมากจนเกินไปลูกก็เสียคนลูกค้าก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเกิดการ บริโภคอย่างเกินตัวนะครับเราเราจะสังเกตได้นะครับในปัจจุบันเนี่ยมีคำคำหนึ่งครับที่เราพูดถึง คำว่ากลยุทธ์นะครับหลายๆธุรกิจเริ่มเอาคำว่ากลยุทธ์เข้ามาใช้ คำว่ากลยุทธ์เนี่ย แบ่งออกเป็นสองคำใหญ่ๆคือกลและยุทธ ยุทธมาจากคำว่ายุทธวิธียุทธศาสตร์ก็คือการแย่งชิงในการรบนะครับส่วนกลก็คือการแฝงด้วยเล่ห์เพทุบาย เวลากลกลยุทธ์มาอยู่ด้วยกัน มันหมายถึงการที่บริษัทเนี่ยจะใช้กลยุทธ์ยังไงที่จะดึงเงินออกจากกระเป๋าลูกค้าให้มากที่สุดทำยังไงให้ลูกค้าใช้จ่ายเงินให้มากที่สุดซื้อสินค้าของตนนั้นกลับไปใช้ที่บ้าน นะครับก็เป็นวิธีการที่ธุรกิจทำกันอยู่ในปัจจุบัน ดึงเงินออกจากกระเป๋าลูกค้าให้มากที่สุดโดยไม่คำนึงถึงผลเสียที่จะเกิดกับลูกค้าเวลาลูกค้ามาถึงห้างสรรพสินค้าทำยังไงให้ซื้อของกลับไปมากที่สุดเป็นเงินเชื่อก็ได้เป็นเงินผ่อนก็ได้เป็นเงินสดก็ได้นะครับการทำธุรกิจแบบนี้ครับมันไม่ใช่การใช้ความรักในการทำการตลาด การตลาดแบบนี้จะไม่ยั่งยืนการใช้การการใช้ความรักในการทำการตลาดนั้นจะยั่งยืนมากกว่า สำหรับวันนี้ผมฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ